갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Mona_Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชิมอาหารนะคะ ชื่อร้านว่าร้านบ้านจิบนะคะ อยู่แถวแถวธรรมศาสตร์ค่ะ เป็นร้านอาหารเล็กๆริมคลองนะคะ อยู่กันแบบบ้านๆ แต่ว่า ลูกค้าแน่นร้านทุกวันค่ะที่ไปดู ก็มาง่ายๆนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ถึงทางเลี้ยวซ้ายไป ธรรมศาสตร์แล้วนะคะ ก็เลี้ยวมาทางซ้าย ถ้ามาตาม Google Map จะงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราเปิด Google Map มา ปรากฏว่าลืมเลี้ยวตาม Google Map ค่ะ
นี่ที่ไหน
พอ นึกได้นะคะ
อ้าว
ก็ลองไปอีกทางหนึ่งที่ไม่ได้ตาม Google Map เลย เพราะว่าเคยไปดูคลิปของ
นี่ดูหอพัก
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะคะทำไว้
ธรรมศาสตร์
เราก็เลยเจอว่าทางนี้น่าจะง่ายที่สุดนะคะเพราะว่าอีกวันหนึ่งที่เราไปก็คือ
ไม่หอนักศึกษา เดี๋ยวตังชัยกับผ้าไหมก็จะมีที่นี่
ไป ตาม Google Map ทางค่อนข้างลึกลับซับซ้อนแล้วก็ไปยากค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทางง่ายๆนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ขับรถตรงมาเรื่อยๆก่อนนะคะ
ถ้าเปิด
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ขับมาเรื่อยๆนะคะ จนผ่าน TU Dome นะคะ
ใช่ที่คนงงว่าตรงนี้แหละคนก็จะ
แล้วก็ เจอป้ายบอกทางตรงนี้เลยค่ะ
กลับรถก็ไม่กลับไงบางคนเขาบอกเขาหลงแล้วเขาก็เลยขึ้นสะพานเลย
อย่าขึ้นสะพานนะคะ ให้ขับไปในช่องกลับรถนะคะ
มีทางยูเทิร์นนะคะ อย่าขึ้นสะพานนะ
ขึ้นสะพานก็ทางด่วนเลยนะ คนหลงไปขึ้นสะพานนั่นน่ะ เพราะว่าใครจะไปกลับรถ
ไปตามทางขับรถใต้สะพาน
ที่เขียน ใช่ นี่ ก็ บรรยากาศเนี่ย มีบางคนขึ้นไปตรงนี้นะ
พอถึงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ มันจะมีทางแยกสองทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วเราจะเลี้ยวซ้าย
ถ้า Google Map ไม่รู้จักทางนี้ว่ะ งงชิบ พาไปทางไหนก็ไม่รู้ พาไปทางข้างหลังนู่นอ่ะ Google Map
ด้าน หลังที่พี่ไปเลี้ยวรถ
ใช่ Google Map พาไปทางนั้นอ่ะโอ้งง
ขับรถเข้าไปสักเท่าไหร่อ่ะ200 เมตรน่าจะได้
เหรอ ข้ามสะพานคลองไปไหมข้ามนะ
ค่ะ
ข้ามคลองแล้วก็เลี้ยวซ้ายจำไม่ได้ ผ่านนะคะ ก็เสียมีเรื่องเดียวค่ะไม่มีที่จอดรถ ถ้าตอนเที่ยงนี่ไม่มีที่จอดรถเลยนะ เขาบอกว่าวันธรรมดาต้องจองนะถ้ามา
ข้ามคลอง
11 โมงถึงเที่ยงอ่ะต้องโทรจองก่อน
ข้ามคลองเสร็จแล้วก็
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเลยไม่มีที่จอดรถเลยเอามีที่หนึ่ง แอบแอบเอา
ไหนละที่หนึ่งอ่ะ
นี่ไง
เออ ใช่แอบเอาที่เดิมเหมือนใครที่เดิมเราเลยนะเนี่ย
อืม
หนักมาหูมีคนมาก่อนเราแล้วด้วยนะคะเนี่ย นี่คือเวลา 9:45 น.
ร้านเปิด 10 โมงนะคะหยุดทุกวันเสาร์
โอเคได้แอบตรงนี้
แต่ตอน 9 โมงกว่าๆนี่รถมาจอดรอแล้วค่ะ
ไม่มีคนนั่งเลยนั่งอยู่ไหน
นั่งแล้วนั่นไง
ไม่ใช่โต๊ะเดิมเรามีคนนั่งแล้วใช่ไหมสองคนนั้นนั่งใช่ไหม
อ่ะก็ไม่ต้องนั่งโต๊ะเดิมก็ได้ โหน้ำดำจังเลย
เออไม่มี ไม่เห็นแต่มันไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานข้ามคลองเล็กๆนี้ไปนะคะ
ระวังตกท้อง
ร้านอยู่ตรงหน้าเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวสะพานจะหักนะคะ เพราะว่าค่อนข้างแข็งแรง
คนกินแล้วด้วย
ดีนะไม่มาวันเสาร์เมื่อวาน
เขาปิด ทุกวันเสาร์ถ้าวันอาทิตย์ห้ามจอง walk in อย่างเดียวอย่าลืมไปบอกในคลิปด้วยนะคะ ถ้าวันธรรมดา 11 โมงถึงเที่ยงต้องจอง นี่ตรงนี้มีคนนั่งแล้วจริงๆ ระวัง
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะร้านบ้านจิบ
น้ำสปริงอ่ะ ผู้ที่ชื่อ
เปิด 10 โมงถึง
หลังคาเป็นหลังคาที่กันฝน
19 นะคะหยุดทุกวันเสาร์แล้วก็มีเมนูแนะนำนะคะ บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ตอนนี้คือที่จริงร้านยังไม่เปิดนะคะ แต่มีคนนั่งแล้ว
ครอบครัวทำเอง วันละหมื่นนี้อยู่ได้นะเดือนนึงเท่าไหร่เดือนละ300,000
นี่เป็นเบอร์โทรและเมนูนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีที่จอดรถนะ ที่เห็นนี่คือร้านนี้หมดเลยริมนั้นนอกกันหมดเลย
มาดูกันค่ะว่า ข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
นี่คือร้านยังไม่เปิดนะเนี่ย
เมนูแนะนำของที่ร้านนะคะ ก็จะมี
เนี่ยคือร้อยเมื่อก่อน100 เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มเป็น 120
กุ้งซอสมะขามนะคะแกงส้มชะอมกุ้ง แล้วก็
แต่กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ
ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
กุ้ง ของเขาแบบ บอกว่าคนมาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด นั้น
มาร้านนี้เมนูที่ต้องสั่ง
จ้า
และสั่งกลับบ้านด้วยนะคะ ก็เป็น
เห็น
นี่เลยค่ะแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ
อาหารรวมมากเลยเนี่ย
ใส่ยอดมะพร้าวอ่อน ความเปรี้ยวของมะขามเปียกนะคะกำลังดีเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ
พี่หนุ่มตอนพี่หนุ่มก็สรรหาเลาะและหนุ่มบอกว่า
แล้วก็ที่ชอบเมนูนี้นะคะคือไข่ชุบชะอมค่ะ
ทำงานโรงงานพี่หนุ่มนี่แหละ
ทำเป็นชิ้นหนาๆนะคะ
แล้ว
แล้วก็ตัดๆออกมาบางร้านนี่จะแบบว่า
คนในโรงงานเขาคุยกันว่าป้าจิ๊บมาเปิดร้านอาหาร
ชุบแล้วก็ไข่จะเป็นแผ่นบางๆนะคะ
ร้านอาหารอะไร
แต่ร้านนี้หนาดีค่ะ อร่อยค่ะ
เรา
เมนูต่อมานะคะก็นี่เลยค่ะ
แค่2 นาที
ชูชี
อะไรว่าไม่มีปลา
ทะเลนะคะ
ไม่สะกดโรบินฮูดทำอะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็ไม่เผ็ดมากนะคะ เราทานได้ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ
ว่าจะไปเปิด SCB แล้ว
กำลังกลมกล่อมกำลังดี
เดี๋ยวเอ๋ไม่เจ๊
เมนูต่อมานะคะที่พลาดไม่ได้ก็คือ
พี่จางนะพี่ พี่อ่ะ
กุ้งซอสมะขามนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์
มีปลากระพงอีกนะ
ต้องบอกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ
แคนเซิลขึ้นมา
ถึงจะได้เม็ดมะม่วงมา
กินได้ยังอ่ะเม็ด
อันนี้ใช้กุ้งตัวใหญ่มากค่ะ กำลังแบบเปรี้ยวซอสมะขาม นี่เคี่ยวเองอร่อยค่ะ
ไม่เลือกฉันกินกุ้งใหญ่ ใช้กุ้งตัวใหญ่ ช้อนมาราดเนี่ย ฟินเร่
เอามาต่อไป
อืม
เอากุ้งมาใกล้ๆดิ
สุดๆนี่ทำอย่างนี้ พี่เออ ตัวใหญ่จริงๆ สั่งกุ้งทอดน้ำปลาไปกินกลับบ้านได้ แต่เผ็ดมะไอ้กุ้งผัด เม็ดมะม่วงอ่ะ เดี๋ยวฉันต้องกลับบ้านกินให้หมดเพราะทุกคนเขาเอาถุงมาให้ห่อกลับที่โต๊ะเลยกินไม่หมด พ่อแม่ลูกมากัน3 คน
ดูความหนาของไข่ชุบชะอมค่ะ
สั่งมา 5อย่างหมดไป700ข้าวผัดจานใหญ่อีก1เขาเพิ่งมาเมื่อ2
ฟิน
อาทิตย์ เดี๋ยวที่บ้านนี่ ถ้าเอ๋จะสั่งไข่เจียวพี่หนุ่มด่า เดี๋ยวกูไปทอดให้ที่บ้านไม่ต้องสั่งด้วยไข่เจียว
มาแล้วค่ะเมนูถัดมานะคะ
กินอันนั้น
ไข่เจียวโหระพานะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็
ห่อกลับบ้านเลยมึง
แกงส้มนะคะอร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ
ลืมฉันลืมไข่เจียวไปจริงๆ เอ้าทำไม่เล่น
เขาบอกว่า
น้องก็ตกใจเองเนี่ยเมื่อกี้นึกว่าส่งผิด
ไข่เจียวกรอบมากเลยนะคะ
เอาไปคืน
มาดูเนื้อในกันนะคะ กรอบและฟูมากค่ะ น้ำลายไหลก่อนแล้วค่ะตอนนี้
พอแล้ว
อาหารอย่างสุดท้ายมาแล้วค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ไปร้านไหนร้านไหนก็จะสั่งแต่ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ เป็นเมนูที่ทานได้ง่ายๆปลาที่นี่เขาจะสดนะคะ
โอ้ยไม่ใช่ตอนนี้อยู่ไอ้นั่นยี่ห้อกระเป๋าพี่อะ
ทอดสดๆเลยก็เลยต้องรอนานหน่อยนะคะแต่ขอบอกว่าคุ้มค่าในการรอนะคะ
อะไรนะ เออ อย่างบาท เขามาเก็บเสื้อให้ใครไม่รู้เนี่ย
ปลากรอบมาก
เสื้อสเวตเตอร์ อ๋อ
เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะ
ปลามันเพิ่งมา มันเลยได้ช้าหรือว่า
แต่ที่จริงทานกับน้ำปลาที่อยู่ในจานก็อร่อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดอย่างเรานะคะ
หมูกรอบมากเลยพี่ เอาไปเลย
ก็เดี๋ยวขอทานข้าวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาสรุปรวมค่าเสียหายให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวเขาใส่กล่องให้ แต่ขอกินก่อนมันมาถึงร้านมันไม่ได้กินสดๆนะนั่น ราคาครึ่งหนึ่งของแอนสเดิร์เย็นนะเนี่ย เนี่ยเดินร้านติดกัน น้ำปลาดิ
ตอนนี้ก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ สรุปรวมค่าเสียหายที่จ่ายไปทั้งหมดที่เห็นนะคะ แค่ 740 บาทค่ะ ราคามิตรภาพมากเลยนะคะ แต่ว่ารสชาติอาหารระดับภัตตาคารเลยนะคะ ถ้าใครสนใจมาเลยนะคะ ครัวบ้านจิบ
อันนี้
เดี๋ยวตอนขากลับนี่เดี๋ยวเราจะแวะ
รถ
ขับรถไปอีกทางหนึ่งค่ะ ที่ Google Map ให้มานะคะ
ที่รอจอด
ค่อนข้างลึกและไกล
รถที่
ซับซ้อนมากค่ะ
จอดไม่มีที่จอดรถเลย
โอ้ยตายนี่เขามาจอดตรงนี้กันเลยนะคะนี่คันนี้ โอ้เดิน
ก็เดิน
วันอาทิตย์ไม่ควรมาเกิน 10:30 ตอนนี้คือเวลา 10:30 คือถ้าเที่ยงนี่คือ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ
วันนู้นอ่ะยาวนู่นเลย
ไหน
นู่น
เขาบอกอาทิตย์ที่แล้วคนเยอะมาก
โค้งเลย
ไม่เขาจอดตรงนั้นไม่ได้คันนี้น้องว่าเข้าไม่เป็น
เดี๋ยววันนี้เราขอลาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า มาดูกันนะคะว่าโมนาจะพาไปทำอะไรนะคะ เจอกันแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
You'll be alright.